กลายเป็นข่าวลือสะพัดพรรคร่วมแตกหักเพื่อไทย คุณศิรวิทย์ช่วงเสนวิเคราะห์ เกิดกระแสดูดสสจากพรรคนายใหญ่เป็นจำนวนมาก หลังจากทั้งนายใหญ่และนายกกำลังตกที่นั่งลำบาก จับตาดูการเอาคืนของกลุ่มอำนาจและกองทัพที่โดนหักหลังดีล รวมถึงการหายตัวไปอย่างเงียบกริบของอดีตนายกทักษิณชินวัตร
ไม่เห็นหัวประชาชนไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่น้องแต่ไม่เห็นหัวคนที่ดิวกันตั้งแต่ตอนแรกเป็นขั้วอำนาจเก่าหักกันไปหักกันมาตอนนี้ สภาพอย่างที่เห็น สภาพอย่างที่เห็น นะครับหลายคนพูดเลยว่านายใหญ่คงต้องหัวซุกหัวซุนอีกครั้งหนึ่ง คำพูดนี้ดูเหมือนเป็นคำพูดที่ตลกตลกเพราะ เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่เราเคยพูดแบบตลกตลกแบบนี้และเป็นจริงมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับผมบอกเลยอย่างที่คนที่มีอำนาจอย่าง นายใหญ่เนี่ยที่โดนยึดอำนาจมาสองสามรอบเนี่ย ก็เคยพูดแบบนี้ว่าไม่มีแล้วใครมันจะยึดอำนาจไม่มีแล้วโอ้คุณก็พูดไปเพ้อเจ้อนะครับพูดไปเรื่อยสุดท้ายโดนยึดอำนาจจริงๆแบบตั้งตัวไม่ทันคุณเข้าใจไหม คือมันตั้งตัวไม่ทันหรอกเวลาเขาจะยึดเขายึดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มขัดสั้นกันทั้งนั้นแหละ นะครับบอกว่าเพ้อเจ้อกันทั้งนั้นแหละ นะครับไอ้พวกนี้เพ้อเจ้อกันทั้งนั้นแหละนี่ภัยใกล้ตัวมาใกล้ขนาดนี้ นะครับ มาใกล้ขนาดนี้ผมถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยนายนายใหญ่เนี่ยหายหน้าแวบไปเลย หายหน้าแวบไปจากสื่อเลยตอนนี้ นะครับหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ นี่นี่อีกสักสองสามวันที่ไม่ถ้าไม่โผล่หน้านี่จะประกาศคนหายแล้ว ฮะผมจะประกาศคนหายแล้วนะเนี่ยนี่ถ้าอีกสองสามวันนายใหญ่ไม่โผล่ต่อหน้าสื่อนี่ผมประกาศคนหายทันทีเลยนะเนี่ย นะครับ นายใหญ่โผล่ยัง ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมหลังจากที่เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นโควิด <laughs> นายใหญ่ไม่รู้ไปไหน ช่วยประกาศคนหายหน่อยได้ไหม โอ้นี่สำคัญนะคนนี้คนนี้หายเนี่ยสำคัญมั้ยนักข่าวยังตามตัวไม่เจอ นะ นะ นะครับ นายใหญ่ หายตัวไปอย่างไร้ปริศนาเฮ้ยโดนโดนอุ้มไปแล้วหรือยังวะเนี่ย นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีคุณกรองการคุณพลพี่ประวรรณรัตน์สวัสดีนะครับสวัสดีคุณรัฐการนะครับสวัสดีครับคุณรัฐกรสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ากูรูลองสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณแจ็ค อืม นะครับ หายหัว <laughs> เอาตัวไปด้วยหายหัวก็หัวเอาหัวไปด้วยนะ เห็นไหม มันแปลกไหมคุณตั้งข้อสังเกตสินายใหญ่ปกติ เป็นข่าวรายวันเลยอ่ะ เป็นข่าวรายวันนะครับ เป็นข่าวรายวัน เสียงยังชัดเจนอยู่ใช่ไหมนะ เป็นข่าวรายวันแต่หลังจากที่อัยการสั่งฟ้องนายใหญ่หายตัว หายตัว และหายไปเลยจริงๆครับ ไม่มีใครตามตัวได้ ไม่ออกสื่อรายวันแบบที่เคยผ่านมาแล้วไม่รู้ว่ากำลังช็อก กำลังตั้งตัวไม่ทัน หรือกำลังรับไม่ได้หรือรับไม่ทัน คนเราเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นโรคแพ้คุกเนี่ยไม่ต้องเดินไปเข้าคุกหรอกครับแค่ได้ยินคำสั่งที่จะฟ้องหรือนะศาลเนี่ย นะก็ป่วยแล้วคุณเข้าใจไหมได้แค่ได้ยินข่าวว่าตนเองเนี่ยใกล้คุกเข้ามาก็ป่วยได้แล้ว นี่คือโรคแพ้คุกจริงๆ นะครับอย่างที่พิชิตชื่นบานอ่ะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อเห็นไหม ผมขนาดผมเป็นทนาย ผมรับไม่ได้จริงๆกับถุงขนมสองล้านเนี่ย นะใครเห็นผมถือถุงขนมไปให้ศาลติดสินบนศาลมีไหมไม่มีแต่วันแรกที่ผมเข้าคุกพี่น้องครับ ผมร้องไห้ครับผมยอมรับอย่างแมนๆนี่พิชิตชื่นบานนะมือกฎหมายของท่าน นายใหญ่ ผมกำลังจะบอกนายใหญ่ว่า ไม่ใช่เฉพาะพิชิตชื่นบานที่ร้องไห้แล้วครับ นะในเพลาอันใกล้นี้ คนที่จะร้องไห้ตามพิชิตชื่นบานนั้นก็คือนายใหญ่ ก็คือนายใหญ่ นะครับพิชิตชื่นบานออกมาหลังจากที่ตนเองลาออกจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและให้สัมภาษณ์กับสื่อ ว่าตนเองเข้าคุกวันแรกถึงกับหลั่งน้ำตา นะครับหลั่งน้ำตา นี่ขนาดตัวเองเป็น นะนาย ทนายเป็นนักกฎหมายมือเอกของนายใหญ่ ถ้าเปรียบเทียบก็คือขุนพลมือเอกของนายใหญ่ในเรื่องของกฎหมายนั่นแหละ ขุนพลยังหลั่งน้ำตาตอนเข้าคุกนี่ถือว่าเป็นโรคแพ้คุกอย่างหนึ่งแต่แพ้คุกไม่เยอะ แต่ถ้าสมมุติว่านายใหญ่เข้าขุนพลยังหลั่งน้ำตานายใหญ่จะไปเหลืออะไร นายใหญ่จะเหลือไหม นะครับ อ่า นะครับ อืม โอ้คุณกรองการก็ถามมานะครับว่าติดจริงหรือเปล่าล่ะโควิดเนี่ยนะครับ นะคุณกรองการครับผมรู้ในใจคุณกรองการน่ะ รู้คำตอบเหมือนกับคนไทยทั้งประเทศนะว่า ว่าอะไรฮะ ว่าอะไร ตอแหล <laughs> ตอแหล เออตอแหล นะตอแหลครับ ถ้าโควิดเนี่ย นะครับท่านติดจริง ช่วยไปดูพระพยอมหน่อยตอนนี้เนี่ยพงาบพงาบหรือยัง <laughs> นี่ผมไม่ได้แช่งพระนะ นะ เพราะคุณทักษิณล่าสุดไปพบพระพยอม นะครับ แล้วพระพยอมตอนนี้เป็นโควิดหรือยังเนี่ย นะ <laughs> อะไปดูวัดที่วัดหน่อยสิไป นะ นะครับ คนใกล้ชิดกับคุณทักษิณเนี่ย นะครับคุณธัญดาสวัสดีนะครับ เป็นเหลี่ยมจัดไม่เหลี่ยมเฉพาะ เหลี่ยมหน้าก็เหลี่ยม <laughs> นะครับไม่ไหวนะเนี่ยไม่ไหวเลยนะเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับนะ ชัดเจนยิ่งกว่าชัดชัดแจ๋วยิ่งกว่าชัดว่าขั้วอำนาจเก่ากำลังตีวันนี้เนี่ย ผมจะบอกอะไรพี่น้องให้นะ นะ ผมจะบอกอะไรพี่น้องให้มีการย้ายขั้วสลับข้างย้ายข้างสลับขั้วย้ายจากพรรคนู้นไปพรรคนี้เขาเขย่ากันมันเลยตอนนี้ นะครับในพรรคร่วมรัฐบาลเขาเขย่ากันมันเลยครับพี่น้องเห็นพี่น้องเห็นการเมืองเงียบๆอย่างนี้นะพรรคร่วมรัฐบาลเขามีการซื้อตัวกันแล้วนะ เออพรรคร่วมรัฐบาลเขามีการซื้อหัวคะแนนกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนี่พูดให้ฟังนี่พูดให้รู้กันไว้ นะหัวคะแนนท้องถิ่นที่จะเลือกตั้งอบจ.นะครับการเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ใช่แข่งขันกันระหว่างนะครับพรรคฝ่ายค้านกับรัฐบาลนะแต่นี่พรรคร่วมรัฐบาลก็แย่งกันมีอำนาจ วันนี้อำนาจการต่อรองเขาแย่งกัน นะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติไปอยู่พลังประชารัฐจากพลังประชารัฐไปอยู่เพื่อไทยจากเพื่อไทยภูมิใจไทยภูมิใจไทยก็ดูดฟาบดูดฟาบตอนนี้เขาดูดกันมันคุณรู้หรือเปล่า เห็นการเมืองเงียบๆอย่างนี้นะครับนะจะมีคนคอยประสานสิบทิศกันดูดกันไปดูดกันมาเพราะอะไร เพราะจะได้มีอำนาจในการต่อรองเสนอนายกแคนดิเดตนายกคนใหม่ นะครับในเพลาอันใกล้ด้วย นะครับวันนี้อย่างที่ผมบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลสุมหัวกันแล้ว นะครับวางแผนกันแล้ว วันนี้ถ้าบอกว่าก่อการกบฏก็สามารถพูดได้ <laughs> นะเพราะรู้อนาคตของเศรษฐาไม่น่าจะยาวนะ